และอีกสิ่ง
And another thing, I cannot pinpoint uh, exactly when the pandemic or some terrible things are coming, because humans also change, keep changing, you know.
หนึ่ง ฉันไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัด ว่าโรค ระบาดหรือสิ่งเลวร้ายต่างๆ จะเกิดขึ้นเมื่อใด เนื่องจากมนุษย์ ก็เปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆเช่น กัน
If, for example, that village is supposed to have terrible things happen to them, but suddenly they change for some reason,
ตัวอย่างเช่น หากหมู่บ้านนั้น คาดว่าจะ มีเรื่องเลว ร้ายเกิดขึ้นกับพวกเขา แต่ทันใดพวกเขาเปลี่ยน ไปด้วย
or many of them change, then the storm will uh, veer away or come later
เหตุผลบางอย่าง หรือพวกเขาหลายคนเปลี่ยนไปพายุก็ จะเลี่ยงออกไป หรือมาทีหลัง หากพวกเขาไม่ดำเนินแนวทางอันดีงามของพวก
if they don't continue to keep their virtuous way.
เขาต่อไป
When I was in Taiwan or Formosa for four years straight, the typhoon came, but before it reached Taiwan or Formosa, it U-turned or even V-turned out.
ตอนที่ฉันอยู่ไต้หวัน ฟอร์โมซา ติดต่อกันสี่ ปีพายุ ไต้ฝุ่นพัดมาแต่ก่อนที่ พายุจะพัดมาถึงไต้หวันฟอร์โม ซาพายุได้หันกลับยูเทิร์น ห รือแม้กระทั่งหันตัววีเสียด้วยซ้ำและนักวิทยาศาสตร์หรือคน
And the Japanese scientists or people noticed that.
ญี่ปุ่นก็สังเกตเห็นเรื่องนั้น
They thought the Taiwanese or Formosans have some magic or something.
พวกเขา คิด ว่าชาวไต้หวัน ชาวฟอร์โมซามีเวท
Whatever it is,
มนต์หรืออะไรบาง
I just want to cite that example for you to know that
อย่างไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามฉันแค่อยากยกตัวอย่างดัง กล่าวเพื่อให้คุณ
even if the storm might come to your village, but it could veer away
ทราบว่า แม้พายุ อาจจะพัดมาที่หมู่บ้านของ คุณพายุอาจจะพัดผ่านไป
or it will not come.
หรืออาจจะไม่พัดมา เลยก็ได้เก้า
August ninth, twenty twenty-one.
สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ดรายงานล่าสุด
Update report in Taiwan or Formosa.
ในไต้หวันฟอร์โมซา
Most caring Master, we would like to express our gratitude to you for your everlasting care.
ท่านอาจารย์ผู้เอาใจ ใส่มากที่สุด เรา ต้องการที่จะ แสดง ความขอบคุณต่อท่าน สำหรับการดูแลนิรันดร์ของท่าน
Taiwan or Formosa is truly blessed with one miracle after another.
ไต้หวันฟอร์โมซา ได้รับพระพรอย่าง แท้จริง ด้วยปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่า
On July twenty-third, an approaching typhoon took a ninety-degree turn, and on August fifth, another typhoon also took a sharp turn and hit the land first, leaving with it only some rain.
เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม พายุ ไต้ฝุ่นที่กำลังใกล้เข้ามา เลี้ยวกลับ เก้าสิบองศา และในวันที่ห้า สิงหาคมไต้ฝุ่น อีกลูกหนึ่งด้วยได้หักเลี้ยวกลับและ กระทบแผ่น ดินก่อนให้มี ฝนตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นด้วยความซาบซึ้งใจของเรา
With our deep appreciation and respect, all Taiwanese or Formosan contact persons.
และขอแสดงความนับถือผู้ประสานงานไต้หวันฟอร์โมซาทั้งหมด
Most beloved Master and dedicated Supreme Master T V team.
ท่านอาจารย์ที่รัก ที่สุดและทีมงาน Supreme Master ที วี ที่ทุ่มเท ไม่นานมานี้มีข่าวออกมา
Recently, news was released by the most famous Japanese network, N H K, Japan Broadcasting Corporation, in which an unusual phenomenon was shown.
โดยที่มีชื่อเสียงที่สุดเครือข่ายญี่ปุ่น เอ็นเอชเคบริษัทกระจายเสียงแห่งญี่ปุ่น เกิดมีปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมดาพายุไต้ฝุ่นทุกลูกที่
Every typhoon that was approaching Taiwan or Formosa in the last three years slipped away from Taiwan or Formosa, as we can see from image one.
กำลังเข้าใกล้ไต้หวันฟอร์โมซา ในช่วงสามปีที่ผ่านมา จะหักเหออกจาก ไต้หวันฟอร์โม ซา ดังที่เราเห็น ได้จากภาพที่หนึ่ง
From June to December, the typhoon season, every typhoon turned away from Taiwan or Formosa for three consecutive years.
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงธันวาคมฤดูพายุไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นทุกลูกหัน หนีจากไต้หวันฟอร์โมซาเป็นเวลาสามปี
So N H K put three question marks on Taiwan or Formosa.
ติดต่อกัน ดัง นั้น เอ็นเอชเค จึง ใส่เครื่องหมายคำถาม
The one on September fourth, two thousand twenty-two was even more dramatic, as shown in image two.
สามอัน บน ไต้หวันฟอร์โมซาไต้ฝุ่นในวัน ที่สี่กันยายน สองพัน ยี่สิบสองยิ่งเห็นได้ ชัดว่า ดังแสดงในภาพที่
It looks like someone stepped heavily on the brakes and it took a sharp V-turn,
สอง ดูเหมือน ว่าใครบาง คนเหยียบเบรกอย่างแรง และมันก็เลี้ยวโค้งหักศอกไม่ใช่ยู
not a smooth U-turn.
เทิร์นสวยๆ
The most recent one on September thirteenth in image three also followed the footsteps of their ancestors.
ไต้ฝุ่นลูกล่าสุดเมื่อวันที่สิบสาม กันยายนในภาพที่สาม ยังดำเนินรอยตามของลูกก่อนหน้านั้น ชาวญี่ปุ่นหลาย
Many Japanese were puzzled and curious about these extraordinary changes.
คนงงงวยและอยากรู้ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้
There were many responses to and explanations for this news.
มีเสียงตอบมากมายและคำอธิบายสำหรับข่าว นี้
Some said Taiwan or Formosa has central mountains.
บางคนกล่าวว่าไต้หวันฟอร์โม ซามีภูเขากั้นกลางไต้ฝุ่น
The typhoon dares not to challenge them.
ไม่กล้าท้าทายพวกเขา
Taiwan or Formosa may have used high
ไต้หวันฟอร์โมซา อาจใช้เทคโนโลยี ชั้นสูงเพื่อป้องกันพายุไต้ฝุ่นคนหนึ่ง
To prevent typhoons. One even jokes it's called typhoon because it's governed and directed by Taiwan.
ถึงกับพูดติดตลกว่าเรียกว่าไต้ฝุ่น เพราะมันถูกควบคุม และกำกับโดยไต้หวัน แม้จะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี้และคำพูดตลกๆ
Despite all the scientific reasoning and funny talk, we all know that it's due to Master's presence and her utmost love and sacrifice.
เราทุกคนรู้ว่ามันเกิดจากการ ปรากฏตัวของ อาจารย์ และความรักและความเสียสละสูงสุดของท่านเราไม่สามารถแสดงความขอบคุณของเราได้มากพอแต่ท่าน
We can never express our gratitude enough to our beloved Master.
อาจารย์ที่รักของเรา
May God always protect and comfort Master in this turbulent world.
ขอ พระเจ้าคุ้มครองและปลอบ โยนท่านอาจารย์เสมอ ในโลกที่ปั่นป่วนนี้
May Master also enjoy her peace as she has bestowed upon us.
ขอให้ท่าน อาจารย์มีความสุขสงบเช่น กันดังที่ท่านมอบให้แก่ เรา
With much love and thankfulness, Hao Ran from Taiwan or Formosa.
ด้วยรักและขอบคุณยิ่ง เฮาจานจาก ไต้หวันฟอร์โมซา
At the moment, I can't be in Taiwan or Formosa anymore for now because I have other work to do in some other places.
ในขณะ นี้ฉันไม่สามารถอยู่ที่ไต้หวันฟอร์โมซาได้อีกต่อ ไป สำหรับ ตอน นี้เพราะฉันมีงานอื่นที่ต้องทำที่อื่น
And the typhoon sometimes comes and makes trouble for them.
และบาง ครั้งพายุ ไต้ฝุ่น ก็มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเขา แต่หากคนไต้หวัน
But if the Taiwanese or Formosan people have more vegan people, a more good-hearted,
คนฟอร์โม ซา มีชาววีแกนมาก ขึ้น มีจิตใจดีมากขึ้น
more praying,
อธิษฐานมากขึ้น สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญ
praising God, praising Buddha,
พระพุทธเจ้ามาก
then it will be better.
ขึ้น มันก็จะ ดีกว่านี้
Then I could connect more to them and help them better.
แล้วฉันก็สามารถ เชื่อม โยงพวกเขาได้มากขึ้น และช่วยเหลือพวกเขาได้ดีขึ้น
Uh, but humans are very difficult.
แต่มนุษย์นั้นยากมาก ใน ปัจจุบันนี้
Nowadays, in this period of our world, it's very difficult to tell humans what to do because they think they are God.
ในยุคนี้ของ โลกเรา มันยาก มากที่จะบอก มนุษย์ว่าให้ทำอะไร เพราะพวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็น
They have everything, whatever they want, they can have it for just a few dollars, few hundred dollars.
พระเจ้าพวกเขา มีทุกสิ่งทุกอย่าง พวก เขาจะได้อะไรก็ได้ที่ ต้องการในราคาเพียงไม่กี่ดอลลาร์
And Taiwan's or Formosa people are very good already, but not strong enough.
ไม่กี่ร้อยดอลลาร์ และชาวไต้หวันฟอร์โม ซาก็ดีมาก อยู่แล้ว แต่ยังไม่แข็งแกร่งพอ
In Taiwan or Formosa, they earn good money
ในไต้หวันฟอร์โมซา พวกเขามี รายได้ดี
and they have a very good government,
และพวกเขามีรัฐบาลที่ดีมากรัฐบาลมือ
clean government,
สะอาด
and they have a good system, they have good law.
และมีระบบที่ ดี พวกเขามีกฎหมายที่ ดี
They take care of their own people very much.
พวกเขา เอาใจใส่คนของพวกเขาเอง มาก
So the Taiwanese or Formosan people also feel like there's nothing to worry about, and they enjoy their lives.
ชาวไต้หวันฟอร์โม ซา ก็ รู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้อง กังวล และพวกเขาก็มีความ
But they forgot God, forgot Buddha.
สุขกับชีวิต หรือ ไม่ก็ลืม พระเจ้าลืมพระพุทธเจ้า
That is a problem.
นั่น คือปัญหา
So this is for the Taiwanese or Formosan people.
ดังนั้น นี่สำหรับคนไต้หวันฟอร์โม ซาโปรดตื่นเถิด
Please wake up, okay?
โอ เค
Please wake up.
โปรดตื่น เถิด
God and heavens can't keep protecting you if you go in the opposite direction.
พระเจ้าและ สวรรค์ไม่สามารถปกป้อง คุณได้อีกต่อไปหากคุณเดินไปในทิศทางตรงกัน ข้ามตอนที่ฉันอยู่ไต้หวัน
When I was in Taiwan or Formosa, all of you, I mean, at least my so-called disciples came,
ฟอร์ โมซา พวกคุณทุกคน ฉัน หมายถึงอย่างน้อย ผู้ที่เรียกว่าลูกศิษย์ของฉันได้มาทำ
meditated. We meditated every weekend
สมาธิ เราทำสมาธิทุกสุดสัปดาห์
and sometimes longer, many days.
และ บางครั้งนานกว่านั้น
And people were more reminded of goodness, you know, spiritual practice.
หลายวันและ ผู้คนก็ได้รับการ เตือนใจถึงความดี และการ ปฏิบัติธรรมมาก
For all the four years that I came back recently, but I don't talk about the time that I stayed many years there.
ขึ้นตลอดสี่ปีที่ ฉันกลับมาเมื่อ เร็วๆนี้ ฉันไม่พูด ถึงช่วงเวลาที่ฉันอยู่ที่นั่นหลายปีไม่ไม่แค่เมื่อเร็วๆ
No, no. Just the recently.
นี้หลังจากที่
After I had stayed away for nine years, I could not go back to Taiwan or Formosa because they have been kind of slandering me in many newspapers and videos, and they didn't know anything about it.
ฉันอยู่ห่างไป เป็นเวลา เก้า ปีฉันก็ไม่สามารถกลับ ไต้หวันฟอร์โมซา ได้เนื่องจากพวกเขาใส่ ร้ายฉัน ในหนังสือพิมพ์ และวิดีโอ จำนวน มากและพวกเขาไม่รู้เรื่อง
They just listened to one or two bad persons who went out and talked bad about me.
นี้เลย พวกเขาเพียงแค่ ฟังคนเลวๆ หนึ่งหรือสองคนที่ออก ไปพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับ
They did not even check it.
ฉันพวกเขาไม่ได้
They did not even investigate or anything, didn't even ask us, just wrote all bad things about me.
ตรวจสอบเลยด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ได้สืบสวน หรืออะไรเลย ไม่ได้ถามเราด้วยซ้ำแค่เขียนแต่เรื่องแย่ๆ เกี่ยวกับฉันแม้แต่โทรทัศน์
Even the television also went together with them.
ก็ไปร่วมด้วย
Later, some came to our ashram and to my personal private cave to investigate.
ต่อมามี บางคนมาที่อาสมของเรา และที่ถ้ำส่วนตัวของฉัน เพื่อสืบ หาความจริง หลังจากทราบราย
Then after knowing all clearly true details, they did apologize and wrote it or show it on their T V.
ละเอียดที่ถูกต้อง อย่าง ชัดเจนแล้วพวกเขาก็ขอโทษ และเขียนคำ ขอโทษนั้น หรือแสดงคำขอโทษนั้น ทางทีวี
They even said,
พวกเขายังพูดอีกว่านะโมชิงไห่อู่ช่างซือหมายถึงนะโม
Namo Ching Hai Wu Shang Shi, meaning Namo Supreme Master Ching Hai.
ท่านอ นุตาจารย์ชิง ไห่
But the karma was so big that every time I tried to come back to Taiwan or Formosa, I could not.
แต่ กรรมนั้นยิ่งใหญ่ มากจนทุกครั้งที่ ฉันพยายาม กลับไต้หวันฟอร์โม ซา ฉันก็ทำไม่ ได้แม้แต่เครื่องบิน
Even the whole aeroplane have to cancel, the whole aeroplane,
ทั้งลำก็ต้องยกเลิก ทั้งเครื่องบิน
not just one seat, two seats, canceled, so that I couldn't go.
ไม่ใช่แค่ที่นั่งเดียว สอง ที่นั่งที่ถูก ยกเลิกทำให้ฉัน ไปไม่ได้
And I lost half of the whole money spent for that aeroplane arrangement.
และ ฉันสูญเสีย เงินครึ่งหนึ่งของ ทั้งหมดที่ใช้ไปสำหรับการจัดการเครื่องบินนั้นฉันยังให้
I even make sure all my dog people and everybody went in that aeroplane already.
แน่ใจด้วยว่าทั้งชาว สุนัขของฉัน ผู้คนและทุกๆ คนขึ้นเครื่องบินไปหมดแล้ว
We have to cancel.
เราจำเป็นต้องยกเลิก
This is just one of the examples.
นี่เป็น เพียงตัวอย่างหนึ่ง
All the examples I forgot.
ตัวอย่าง อื่นๆฉันลืมไป แล้วไม่อยากจำแต่
Don't want to remember.
ตอนที่ฉันกลับมา
But when I could come back to Taiwan, I stayed four years.
ไต้หวันฟอร์โมซา ได้ฉันก็ อยู่สี่ปี สี่ปีติดต่อกัน
Four years consecutively, no typhoon at all.
ไม่มีพายุไต้ฝุ่นเลย และในปีที่ฉันจากไป
And the year I left, typhoons came and continued to come up to now.
พายุไต้ฝุ่นก็มา เยือนและยังคงมาเยือน อย่างต่อเนื่อง
Only one time it uh, veered away.
จนถึงปัจจุบันมีเพียงครั้งเดียวที่มันหันเหออก
I think last year or something.
ไปฉันคิดว่าเป็น เมื่อปีที่แล้วหรือ
I guess at that time something changed
อะไรประมาณนั้นฉันเดาว่าตอนนั้นบาง
because the war was kind of uh, threatening
สิ่งบางอย่างคงเปลี่ยนไปเพราะสงครามกำลังคุกคามพวกเขาอยู่ดังนั้นบางที
at their door, and so maybe people
ผู้คนอาจจะ
became more sincere at that time.
จริงใจมากขึ้นในตอนนั้นฉันไม่
I don't mean just my so-called God's disciples, but
ได้หมายถึง แค่ผู้ที่เรียกว่าลูกศิษย์ ของพระเจ้าของฉัน เท่านั้น แต่คน
ordinary outside people also turn more to Buddhas and
ทั่วไปภายนอกก็หันไปนับถือพระพุทธเจ้า
to their belief
ความเชื่อและ พระเจ้ามากขึ้นด้วย
and to God.
ปีนั้น
So that year, the typhoon went away
พายุ ไต้ฝุ่นผ่านไปแค่ครั้งเดียว
just one time. I'm not sure about next year.
ฉันไม่แน่ใจ เรื่องปีหน้า มันเป็นข้อเท็จจริง
It's all facts.
ทั้งหมด
You can check it on the internet, huh?
คุณตรวจสอบได้ทางอินเทอร์เน็ต
The weather
หรือสำนักงาน
office, huh?
พยากรณ์อากาศฉันไม่ได้แต่งเรื่องทั้งหมดขึ้นมา
I didn't make it all up. Huh? At that time,
ในเวลา นั้นผู้ที่เรียกว่าลูกศิษย์ของฉัน
all my so-called disciples
ต่างก็สรรเสริญ
praised me a lot and said, oh, Master is home, that's why.
ฉันอย่างมาก และพูดว่าโอ้ อาจารย์กลับบ้าน
Uh, but uh, we didn't say much to anybody.
แล้วนั่นคือ เหตุผลแต่เราไม่ได้บอกอะไรมากกับ
Just the disciples knew about it.
ใครแค่ลูกศิษย์ เท่านั้นที่รู้เรื่อง
But not everybody knows and thinks that way,
นี้แต่ ไม่ใช่ทุกคนที่รู้และคิดแบบนั้น
even the Japanese. <laughs>
แม้แต่คนญี่ปุ่นด้วย
I told you this story to explain that it's not really easy to pinpoint
ฉันเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังเพื่อ อธิบาย ว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่จะระบุชัดเจนว่า
when disaster will come exactly
ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นเมื่อใด และจะเกิดขึ้นที่ไหน
and to where,
เพราะจิตใจของมนุษย์
because
เปลี่ยนแปลงได้และความ
humans' hearts can change and human purity can change.
บริสุทธิ์ของมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน สาม องศาเซลเซียสอาจเป็นความแตกต่างระหว่าง
It can be the difference between snow and sleet,
หิมะและ ลูกเห็บ การสวมเสื้อแจ็คเก็ตหรือไม่สวม
wearing a jacket or not. In your day-to-day life,
ในชีวิต ประจำวันของ คุณ
it may not seem significant,
อาจดูไม่สำคัญ
but three degrees of global warming
แต่หากโลก ร้อนขึ้น สามองศาก็อาจเลวร้ายมาก
could be catastrophic.
Are rising temperatures driving Earth's ecosystems
อุณหภูมิที่สูง ขึ้น กำลังผลักดันให้ระบบนิเวศของ โลก
past a point of no return?
ผ่านจุดที่ไม่อาจหันกลับได้หรือ ไม่
We can't go back.
เรากลับไปไม่ได้แล้วไม่มีทางกลับหันหลัง
There's no path backwards.
ได้ทุกปี
Every year, the damages are worse.
ความ เสียหายจะยิ่งเลวร้ายลงปริมาณหิมะที่ตกลงมาทางตะวันตกของ
Snowfall in western New York being measured in feet, not inches.
นิวยอร์กวัดเป็นฟุต
One of the strongest storms ever recorded.
ไม่ใช่นิ้วหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดที่เคยบันทึกไว้
A relentless snowstorm.
พายุหิมะที่โหมกระหน่ำไม่หยุดยั้งฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์
Record rainfall. Record-breaking rainfall. With a new U K record temperature.
ด้วยอุณหภูมิที่ทำลายสถิติใหม่ในสหราชอาณาจักร
Earth is increasingly experiencing extreme weather,
โลกกำลังเผชิญกับ สภาพอากาศที่เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ
wreaking havoc across the world,
สร้างความเสียหายไปทั่วโลก
devastating ecosystems, economies,
ทำลายระบบนิเวศ เศรษฐกิจและชุมชน
and communities.
Et cetera.
วิธีนี้คุณจะ
Thus,
ช่วยลดภัยพิบัติให้เหลือน้อยที่สุด
you can minimize disasters,
หรือ
or you can delete
ลบภัยพิบัติออกไปได้หมด
disasters completely. And if you have a strong master, powerful master with you,
และหากคุณมีอาจารย์ที่แข็งแกร่ง อาจารย์ ที่ทรงพลังอยู่กับคุณ
then of course
แน่นอน ว่า
that's even better and easier for you.
มันจะดี กว่าและง่ายกว่าสำหรับคุณ
But because
แต่เพราะคุณ ไม่รู้แน่ชัด
you don't know for sure, so you take care about,
คุณก็ต้อง ดูแลตัวเอง
as I told you,
อย่างที่ฉันบอกคุณไปแล้ว
put food in your house, the food that you don't need to cook,
เอาอาหารไว้ ในบ้านของ คุณ อาหารที่คุณ ไม่ต้องปรุง
to eat just for emergency, like ten days, two weeks worth, yes?
เพื่อ กินกรณีฉุกเฉินสักสิบวันหรือสองสัปดาห์
Because in that case, when
เพราะในกรณีนั้น
some disaster comes, you can't even cook.
เวลา เกิดภัยพิบัติคุณทำอาหารไม่ได้เลย
You don't have electricity, and I don't know if the gas would even work.
คุณไม่มีไฟฟ้า และฉันก็ไม่รู้ว่า แก๊สจะใช้ได้หรือ
So better buy things that you can eat as is, you know.
ไม่ ดัง นั้นควรซื้อของที่คุณสามารถ กินได้ตามนั้นจะดีกว่าแม้แต่บะหมี่กึ่ง
Even, uh, instant noodles, you can use uh, little water to cook,
สำเร็จรูป คุณใช้น้ำ เพียงเล็กน้อยในการปรุงได้
or you could eat, uh, dry like that.
หรือจะทานแบบแห้งๆ อย่างนั้นก็ได้
I do eat dry like that,
ฉันกินแห้งแบบนั้น
<laughs> you know. When I don't have a facility to cook,
เมื่อฉันไม่มีอุปกรณ์ ทำอาหาร
when I'm on a run,
เมื่อฉันต้องรีบ เร่ง ห
or when I don't want the neighbors to know that I'm there, for example, like that.
รือเมื่อฉันไม่ อยากให้เพื่อนบ้าน รู้ ว่าฉันอยู่ที่ นั่น ยก ตัวอย่างเช่นนั้น
It tastes okay. Instant noodle are okay.
รสชาติก็โอเค บะหมี่สำเร็จรูปก็โอเคก็ไม่ได้
So it doesn't mean that I can always cook, uh,
หมายความว่า ฉันจะสามารถหุงงาหรือข้าวกล้อง
sesame and brown rice, you know.
ได้ตลอด เวลาและเนื่องจากฉันบอกคุณแล้วว่าบางครั้ง
And since I told you, I can only eat brown rice and sesame sometimes,
ฉันกินได้ แค่ข้าวกล้องกับงาเท่านั้น
because everybody knows
เพราะทุกคนรู้
and many people copy.
และหลาย คนเลียนแบบ
So I can't eat <laughs> even that.
ดังนั้นฉันจึงกินสิ่งนั้นไม่ได้เลย
So I just uh, anything, okay?
ดังนั้น อะไรก็ได้
Yes. Salad and fruits are also good for you already.
สลัด และผลไม้ก็ดีต่อสุขภาพของคุณ เช่นกัน
White rice, brown rice have this, uh, arsenic quality in it.
ข้าวขาว ข้าว กล้อง อาจมีสารหนู
trace in it, or, you know, some substance of uh,
หรือ มีสารหนูตกค้าง อยู่ในนั้น
arsenic in it. That's so scary.
น่ากลัวมาก
But there is a way to cook
แต่ก็มีวิธีปรุงอาหาร
to uh, avoid that.
เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น ได้
I saw it on the internet.
ฉันเห็นมันบนอินเทอร์เน็ต
I don't know how to,
แต่ฉันไม่รู้
to trace it back
จะตามรอยมันกลับ ยังไง
because I was too busy to,
เพราะว่าฉันยุ่งเกิน ไป
to trace that news.
ที่จะตามรอยข่าวนั้น
You know, I have other things to do at that time.
ฉันมี สิ่งอื่นที่ต้องทำใน เวลานั้น
And then once that article is gone, I don't know how to retrieve it.
และเมื่อบทความนั้น หายไป ฉันก็ไม่รู้ ว่าจะเอามันกลับมาได้อย่างไร
I'm not a high-tech person.
ฉันไม่ใช่คน ไฮเทคฉันรู้แค่บางอย่าง
I only know some things like how to turn on Supreme Master Television app,
เช่นวิธี เปิด โทรทัศน์ Supreme Master
how to turn it off.
วิธีปิด ทีวี
And now I learned to turn on the uh, forty quadrillion
และตอนนี้ ฉันได้เรียนรู้การเปิดระบบ สี่สิบ ล้านล้านล้าน
system
เพื่อให้เรามีหน้าจอจำนวนมาก
so that uh, we have many screens, which give a lot more blessings to the world
ซึ่งจะมอบ พระพรมากมาย แก่ โลกผ่านหน้าจอ
through Supreme Master Television screen.
โทรทัศน์ Supreme Master
If, oh my God,
หากว่า โอ้พระเจ้า
if the whole planet eats vegan and turns this on, then we become a paradise.
ถ้า ทั้งดาวเคราะห์ กินวีแกน แล้วเปิดสิ่งนี้เราจะกลายเป็นสวรรค์ เลยจะไม่มีสงคราม
There will be no more war, nothing bad,
ใดๆอีกต่อไป ไม่มีอะไรเลวร้ายและจะไม่มีใครหิวโหย
and nobody will be hungry. No disaster will ever dare to visit our planet.
ไม่มี ภัยพิบัติ ใดจะกล้ามา เยือนดาวเคราะห์ของเรา
<sighs> I tell you the truth, but I know not many of you believe me, except my disciples, of course.
ฉันบอกความ จริงกับคุณแต่ฉันรู้ มีไม่กี่คนที่เชื่อฉัน ยกเว้นลูกศิษย์ของฉัน แน่นอน
And I thank you for your trust.
และ ฉันขอขอบคุณที่คุณให้ความไว้วางใจ
I thank you for helping
ฉันขอ ขอบคุณที่คุณ
to work for Supreme Master Television to elevate our world.
ช่วยทำงานให้กับโทรทัศน์ Supreme Master เพื่อยกระดับ โลกของเรา
I thank you to no end.
ฉันขอขอบคุณ คุณไม่สิ้นสุด
May God always protect you and help you
ขอให้พระเจ้าทรงคุ้มครองคุณ ช่วย เหลือคุณ
and nourish you spiritually and
และบำรุง คุณ ทั้งทางกายและจิตใจตลอดไป
physically. And may you always
และขอให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า
progress, go higher and higher in your spiritual journey.
ยิ่งยิ่ง ขึ้นไปเสมอ บนเส้นทางแห่งวิญญาณของคุณ
That will please me the most.
นั่นจะทำให้ฉัน พอใจที่สุด
Love you, love you,
รักคุณรักคุณตลอด
forever, kids. Love you, love you,
ไปเด็กๆ รักคุณรักคุณ
beautiful souls.
ดวงวิญญาณที่งดงามรักคุณคนดี
Love you, virtuous people. Love you, God-loving people.
รักคุณ คน ที่รักพระเจ้า